ครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูพ่อพันธุ์นะครับ ที่สวนนะครับของผมจะ ใช้ผสมในล็อกด้วยนะครับ เปลี่ยนกันนะครับ ในล็อกก็ อยู่1วันนะครับ แล้วก็ ตอนสายๆมาก็ปล่อยพ่อพันธุ์ออกข้างนอกนะครับ ก็ปล่อยไป เป็นคล้ายๆว่า ผสมแม่พันธุ์ข้างนอกอีกนะครับ นี่ก็แม่นี้น่าจะไข่หลายฟองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็ ปล่อยให้ออกไปข้างนอกนะครับ ไปออกมา ออกมาเลย ไป นี้ปล่อยถ่วงข้างนอกครับผสมข้างนอกนะครับ ก็แม่พันธุ์ของผมจะใช้อยู่5ตัวนะครับ ข้างนอกนะครับ พ่อพันธุ์1แม่พันธุ์5นะครับ ก็จะทำรังไข่ไว้ข้างนอกนะครับ ก็วิธีแบบนี้จะเหมาะสำหรับมีพื้นที่กว้างๆนะครับ ก็ถ้าหากใครมีพื้นที่จำกัดก็ทำเป็นล็อกผสมนะครับ ก็หากใครจะเลี้ยงแบบปล่อยถ่วงนะครับ ในพื้นที่ในสวน ในบ้านนะครับ พื้นที่เราต้อง ล้อมรั้วดีๆนะครับ ถ้าให้ดีก็ล้อมเป็นตะข่ายเหล็กนะครับ เพราะว่าป้องกันอันตรายครับหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าศัตรูพวกจ้องจะ มาหาไก่เรานี่เยอะนะครับ นั่นจะเป็นลูกสาวสายเด็กเสิร์ฟอยู่นะครับ นี่คือวิธีปล่อยถ่วงนะครับ อันนี้จะเป็นสายเยียอยู่1 2นะครับ สีขาวกับสีแดงนะครับ ตัวที่เดินมาน่าจะเป็นลูกของสายเด็กเสิร์ฟนะครับ แต่ยังไม่ได้จับ ไปบ้านนะครับ ก็แม่พันธุ์ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นลูกเพาะนะครับ ก็นำจากสายเยียที่บ้านนะครับ คัดตัวเมียสวยๆ แล้วก็คู่เกิดมีผลงานนะครับ จะเอามาทับ ต่อพ่อพันธุ์ที่สวนนะครับ ก็ใช้สลับกันนะครับ ก็จากสวนครับเหมือนกันครับ แล้วก็ คัดตัวเมียลูกตัวนี้นะครับ ไป ต่อยอดที่บ้านต่อนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณครับ